แฟนบอกหมดรักขอลดสถานะควรแก้อย่างไรดีคะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหาที่คุณเจอตอนนี้ความรักเท่ากับเชือกบางๆแล้วครับมันกำลังจะถึงเส้นตายแล้วครับเขารู้สึกว่าคุณกลายเป็นภาระในสายตาเขาครับ คือความคิดของเขาเนี่ยจากการที่เราเคยเป็นคู่ชีวิตมันกำลังมองคุณเป็นคนแปลกหน้าคือเขารู้สึกว่าความรักเนี่ยของเขาเนี่ยไม่มีที่ว่างสำหรับคุณแล้วครับคุณกลายเป็นเพียงตัวประกอบในชีวิตของเขาเท่านั้นแล้วครับตอนนี้ครับเพราะเนี่ยครูคมถึงบอกครับว่าถ้าเขาขอลดสถานะสถานะเนี่ยมันเหมือนกับเส้นบางๆที่มันพร้อมจะพังอยู่ตลอดเวลาวิธีการแก้ครับจิตวิทยาในการครอบงำความคิดคนหมดใจให้กลับมารักคุณมากกว่าเดิมสิ่งที่พวกเราต้องทำความเข้าใจก็คือว่าความรักเนี่ยครับมันคือการต่อสัญญาความรู้สึกอยากครับวันต่อวันครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าในความสัมพันธ์ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณตอบสนองซึ่งความอยากของเขาไม่ได้ ความอยากไม่ได้บ้างครับอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากประดับบารมีอยากให้คนอื่นอิจฉาเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณคุณไม่สามารถตอบสนองซึ่ง ความอยากให้กับเขาได้ครับสองครับความรักเนี่ยคือการขายไอเดียครับให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณแล้วมันจะมีความสุขครับยกอย่างเช่นการขายไอเดียมีอะไรบ้างครับคุณต้องตอกย้ำความคิดอีกฝ่ายครับใช่เลยครับเวลาคุณทำอะไรดีๆให้กับแฟนให้ใช้คำพูดประโยคเหล่านี้ตอกย้ำบ่อยๆครับเช่น เห็นไหมล่ะการมีฉันในชีวิตเนี่ย มันดีกับคุณยังไงคือในสมองของเขาตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณไร้ซึ่งข้อดีในความคิดของเขาถามว่าคนคนหนึ่งไม่เห็นความดีของเราเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่เคยบอกมันเหมือนคนปิดทองหลังพระอยู่ตลอดเวลา คุณต้องตอกย้ำจิตใต้สำนึกบ่อยๆเลยครับว่าการมีฉันในชีวิตเนี่ยมันดียังไงครับให้ถามคำถามครับชี้นำด้านบวกครับคือมีบางคนเป็นงี้ครับเวลาแฟนหมดรักเขาทำไงก็จะวีนเลยไหนไหนนะครับอยู่ๆมาบอกเนี่ยขอลดสถานสถานะกับฉันเนี่ยฉันมันไม่ดีตรงไหนคุณบอกฉันมาสิฉันไม่ดีตรงไหนคุณกำลังชี้นำด้านไหนด้านลบครับสมองมนุษย์เป็นงี้ครับมักจะตอบคำตอบที่อยู่ในกรอบหรือในช้อยที่คุณให้เท่านั้นครับคุณถามว่าช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าข้อดีของฉันเนี่ยขอสักสองข้อพอไม่ต้องขอเยอะครับข้อดีของฉันมันมีอะไรบ้างเห็นไหมคุณกำลังชี้นำให้สมองของเขาประมวลผลว่าเรามีข้อดีอะไรบ้างในชีวิตคนมันขอลดสถานะจากคุณเพราะมันคิดว่าคุณไม่มีข้อดีแต่คนจะรู้สึกว่าอยากอยู่กับคุณเพราะมันคิดว่าคุณมีข้อดีครับสามครับต้องทำให้เขาติดหนี้ทางจิตใต้สำนึกก่อน ทำให้ตื่นเต้นครับเช่นเลยครับการมอบของขวัญครับการที่คน แกะกล่องของขวัญในขณะที่กำลังแกะกล่องของขวัญเนี่ยใจมันจะลุ้นครับ ใจมันจะเต้นครับแล้วมันจะเกิดความลุ้นว่าเฮ้ยเราจะได้อะไรวะเราจะได้อะไรวะเราจะได้อะไรวะโดพามีนมันหลั่งพอโดพามีนมันหลั่งมันเกิดความตื่นเต้นมากๆมันจะรู้สึกอบอุ่นกับคุณแบบบอกไม่ถูกแต่มันก็จะยังคงดูเหมือนกับว่าไม่สนใจมีปัญหามันก็จะไล่คุณเลิกกันไปเลยนู่นนั่นต่างๆแต่วันหนึ่งวันใดที่คุณเดินก้าวออกมาจริงๆมันจะอยู่ไม่ได้ครับ มันจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวครับแล้วถึงวันนั้นแหละครับมันจะยอมคุณทุกอย่างให้คุณมอบของขวัญพร้อมกับการ์ดในสั่งรักนี่มันจะมีวิธีการเขียนการ์ดครับอยู่ใน อี พี สิบแปดครับให้คุณหย่อนการ์ดลงไปในกล่องของขวัญอันนี้ครับมันเป็นการ์ดที่มันเป็นศาสตร์ของ copywriting ครับมันเป็นกลยุทธ์การเขียนสั่งสมองให้รู้สึกดีกับคุณครับมันมีประโยคสามบรรทัด คอร์สสั่งรักเป็นคอร์สที่มีนักเรียนเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยเรียนมากกว่า สามพัน ชีวิตครับถ้าใครอยากได้นะคนที่ฟางเส้นสุดท้ายแล้วนะครับขอลดสถานะแต่ต้องมีการต้องยังคุยกันอยู่นะนะครับยังมีการติดต่อกันอยู่บ้างประปรายคือมันเส้นสุดท้ายแล้วจริงๆครับให้ไปทบทวนในคอร์สเปลี่ยนหมดใจครับ ให้ยิ่งรักครับและคอร์สสั่งรักครับมันจะมีมันจะมียี่สิบห้าวิธีครับทำให้แฟนรู้สึกอบอุ่นกับคุณครับจำไว้นะครับส่วนหนึ่งของคนที่หมดรักเพราะมันไม่รู้สึกว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วมันเป็น safe zone อยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วมันรู้สึกอบอุ่นอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วมันรู้สึกปลอดภัยแต่ในทางกลับกันเขากลับคิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วมันไม่ปลอดภัยครับให้พิมพ์รหัสกับครูคมสอนดีครับด่วนนะครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมอยากให้ทุกคนได้ทุกคนนะครับ แต่มันจะชัวร์ก็คือคุณแชร์หนึ่งครั้งนะครับแล้วพิมพ์รหัสครูคมสอนดีครับนะครับอันนี้ชัวร์บทส่งให้ชัวร์ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับ ราคาเต็ม หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายครับ จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณ โดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกครับ ที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ ไลน์ แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับ at Love underscore ตองเก้านะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ สิบ ท่านแรกนะครับ ถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย